สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาสร้าง flashcard ในแอปพลิเคชัน Quizlet กันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้า Google Search Quizlet แล้วกดไปหน้า Home Page แล้วก็จะเจอกับ Sign Up Sign Up มี 3 วิธีด้วยกันนั่นคือการสมัครสมาชิกใหม่ Google แล้วก็ Facebook วันนี้หมูเลือกเป็น Google ในการเข้าสู่ระบบนะคะปึ๊บแล้วก็ กด Create Student Set นะคะ ซึ่งเราก็ใส่หัวข้อ ของ เกมที่เราบัตรคำศัพท์ที่เราจะสร้างว่าเราเอาเป็นหมวดไหนหมวดไหน ซึ่งวันนี้หมิวได้กำหนดคำศัพท์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นคำศัพท์ 15 คำ ปุ๊บแล้วเราก็นำมาก๊อปวางได้เลย จะเห็นได้ว่าสามารถทำตัวอักษรให้หนาให้เอียงหรือขีดเส้นใต้ก็ได้ แล้วก็ กำหนดสีสันก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีข้างล่างจะเป็นแบบภาษา ให้เลือกเป็นอังกฤษเป็นไทย เป็น Japan เป็นต่างๆ นานา ซึ่ง จะเห็นได้ว่า Quizlet เนี่ยพิเศษตรงที่ว่า มันจะมีรูปให้เรากดเลือกเป็นของตัวโปรแกรมเลย ซึ่งรูปเนี้ย ก็จะเป็นของคนที่ใช้ฟรีนะคะ ถ้าใครอยากอัปโหลดรูปเองก็ต้องไปซื้อแบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งพรีเมียมก็ราคาอยู่ประมาณ 47 ดอลลาร์นะคะ ก็คุ้มกับ ก็ที่จริงก็คุ้มนะ ถึงฟรีก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ เพราะรูปมีให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น รูปที่ทั้งการ์ตูน ทั้งรูปจริง ๆ ทั้งรูปคนจริง ๆ เราเอาหน้าท้องเป็นการ์ตูน หรือเป็นหน้าท้องของคนจริงๆ รถม้าการ์ตูน หรือว่ารถม้าของคนจริงๆเนี่ยคือ คุ้มค่ามากเลยสำหรับโปรแกรมนี้ ขนาดว่าฟรีเขายังให้เราได้ขนาดนี้นะแล้วเราก็ Copy Link ให้เพื่อนเล่นกัน นี่เป็น flashcard ที่ เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะหน้าตาประมาณนี้